มั่งคั่ง เปิดลิสต์ 10 ซุปตาร์เมืองจีนรวยที่สุดในปี 2022 ต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงจีนในตอนนี้นั้นกำลังบูมแบบสุดๆ เพราะไม่ว่าจะสร้างซีรีส์หรือผลงานอื่นๆนั้นก็ดูตีตลาดทั่วโลกได้อย่างสบายๆ และไม่เพียงแค่นักแสดงชายเท่านั้นที่แฟนคลับให้ความสนใจ แต่ยังรวมไปถึงนักแสดงหญิงที่ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์อีกหลายคนก็ปังไม่แพ้กัน ส่อง 10 อันดับซุปตาร์หญิงของประเทศจีนที่รวยที่สุดในวงการ อันดับ 1 เจ้าเหว่ย รวย 17.2 หมื่นล้านบาท อันดับ 2 ฟ่านปิงปิง รวย 3.71 พันล้านบาท อันดับ 3 กวนเสี่ยวถง รวย 3.15 พันล้านบาท อันดับ 4 แองเจล่าเบบี้ รวย 1.85 พันล้านบาท อันดับ 5 จ้าวลี่อิง รวย 1.11 พันล้านบาท อันดับ 6 หลิวเทา รวย 1.03 พันล้านบาท อันดับ 7 ซุนลี่ รวย 853.9 ล้านบาท อันดับ 8 ตี๋ลี่เร่อปา รวย 557 ล้านบาท อันดับ 9 หยางมี่ รวย 557 ล้านบาท อันดับ 10 เจิ้งส่วง รวย 557 ล้านบาท